อ่า มื้อเย็นวันนี้เราอยู่กันที่ Primary House ค่ะ แถวแถวบางนาเนี่ยแหละ เข้ามาก็จะมีร้านจังบาร์บีคิวสาขาใหม่ที่เปิดเส้นบางนานะ ก็ตรงข้ามกับฟู้ดดี้เลยค่ะ ซึ่งก็เป็นแหล่งรวมร้านอาหารสตรีทฟู้ดมากมาย แต่เราสนใจจังบาร์บีคิวกันดีกว่าค่ะ มาให้ดูก่อนตัดสินใจว่าในร้านมีอะไรบ้าง เพื่ออรรถรสค่ะ เราเปิดกันทุกกลุ่มทุกจานทุกถาดทุกเมนูที่ในร้านมีให้บริการกันเลย นี่คือองค์ประกอบส่วนที่เราเอาไปปิ้งย่างแล้วเอามาห่อทานกับหมูปิ้งอร่อยๆกันค่ะ ก็อุตส่าห์มีผลไม้สดชื่นสดชื่นให้เรา แล้วก็มีใบงาสำหรับไว้ห่อตอนปิ้งย่างนะ ที่เนี่ยเขาเด็ดเรื่องน้ำจิ้ม มองข้ามไม่ได้เลยน้ำจิ้มของเขาทั้งสี่รูปแบบเนี่ย ที่สำคัญต้องลองคือซีฟู้ด แล้วก็มีส่วนผสมร้านเนี้ยเก๋ๆเขาจะมีทั้งถั่วพริกไทยแล้วก็เกลือนะ ให้เอามา mix and match กันพร้อมกับน้ำมันงา เรามาดูกันว่าของทานเล่นของเครื่องเคียงเขามีอะไร อันนี้เป็นข้าวโพดหวานอร่อยดีนะ เราลองทานแล้วก็พักท้องเวลาเราปิ้งย่างได้ดี นี่ อ่ะ เครื่องเคียงต่อไปค่ะ อันเนี้ยก็จะมีทั้ง อ่า อันเนี้ยไว้จุ่มกับหมูอร่อยมากค่ะ เป็นน้ำซอส ส่วนอันเนี้ยค่ะจะเป็นเต้าหู้เนาะ แล้วก็มีซอสที่เป็นซอสเบสของเขา เอามา mix กับผักต่างๆเนาะ ก็เป็นซอสพื้นฐาน แล้วก็แตกต่างที่ผักเนาะ อันเนี้ยดีนะ เพราะเป็นเหมือนแบบการเพิ่มโปรไบโอติกให้แก่ลำไส้เรา นี่ก็จะเป็นผักที่แบบคลุกน้ำมันงา แล้วก็โรยด้วยงาดำงาขาว อันนี้ก็จะเป็นซอสนะคะ ที่เขาจะเอามาทำข้าวยำ อ่า ข้าวยำบิบิมบับที่นี่ก็มีค่ะ ก็แจ้งน้องพนักงานได้เลย เรามาดูข้าวปั้นเกาหลีบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งข้าวปั้นกลมนะคะ แล้วก็ข้าวปั้นที่หั่นแว่นเนาะ อ่า ทำใหม่ๆ แล้วก็พนักงานก็เอามาเสิร์ฟนะคะ มีเสิร์ฟตลอดไม่ต้องกลัว ส่วนอันนี้จุดเด็ดคือของหวาน วัฟเฟิลไอศครีมค่ะ อันนี้ก็แจ้งน้องพนักงานได้เลย เขาก็จะทำให้เรานะคะ แป้งก็นุ่มนวลมาก ซุปสาหร่ายบอกได้เลยว่าไม่มีความเค็มจนเกินไป คือเหมาะกับการที่แบบทานแล้วคล่องคอ เพิ่มความสดชื่นและแก้เลี่ยนได้ดีค่ะ และถ้าใครต้องการข้าวสวยร้อนๆ เขาก็มีให้ ไออย่างร้อนเลยค่ะ ต่อมาอยู่ที่โอเด้งค่ะ นี่คือแบบซุปอ่อนๆ แล้วทานโอเด้ง จุ่มซอสหรือว่าจุ่มของที่เป็นต๊อกบกกีก็ได้นะ เขามีนะ เดี๋ยวไปดูกันนี่ค่ะ อ่า นี่เป็นป้ายที่บอกเนาะว่ารอแจ้งพนักงานแล้วก็ทำวัฟเฟิล ส่วนอันเนี้ยของทานเล่นคือที่นี่เยอะมากของไก่ทอด ผัดวุ้นเส้นไส้กรอก ผัดซอสต่างๆ หรือมีเนื้อสัตว์เช่นเนื้อหมูผัดงา หัวหอมใหญ่และนี่ค่ะ ไข่ตุ๋นภูเขาไฟ จริงๆค่ะ หอมอร่อยมากค่ะ ต้องสั่ง อันนี้คือวาฟเฟิลแล้วก็พิซซ่าเกาหลีค่ะ ที่มีต้นหอมมีผักต่างๆเนาะ ทำลักษณะเหมือนแบบทอดเป็นแพนเค้ก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกหมูผัดกับหอมใหญ่อะไรเงี้ยใส่งา อันนี้เป็นโอเด้งที่บอกเนาะ ทานกับต๊อกบกกีเลิศค่ะ คือน้ำลายหนึ่งเอือก เสร็จแล้วยังไม่หมด นี่คือแบบซุ้ม station ของของสดต่างๆนี้ มีทั้งเนื้อไม่หมัก เนื้อหมูเนาะ เนื้อหมู เนื้อไก่ที่ไม่หมัก แล้วก็มีทั้งหมัก อ่า มีซอสแดง ซอสดำ นี่คือปูค่ะ ปูกระตอย ซอสแดง อ่ะ โอ้โห เลิศ เลิศจริง อันนี้คือบอกเลยว่ารสชาตินุ่มนวลอ่อนๆ แต่ว่าทานไม่หยุดจริงๆ กุ้งดองซีอิ๊ว อ่า อันนี้ก็จะเป็นส่วนต่างๆของหมูเนาะ ตั้งแต่สันคอสามชั้น หรือจะหนังหมู อันนี้จะเป็นซอสกระเทียมค่ะ อ่า อันนี้คือน้ำลายจริง เพราะว่า station นี้บอกเลยว่าเนื้อเขาก็คัดมาอย่างดี แล้วก็เรียงสวยมากๆ ไป ต่อไป เราไปดูกัน อันนี้ก็เป็นไอศกรีมเนาะ ของทานเล่น อันนี้เขาก็จะบอกว่าเขามีส่วนผสม แล้วก็สัดส่วนส่วนใดของหมูบ้าง
บรรยากาศในร้านก็ดีนะ แล้วก็ติดริมถนนฝั่งตรงข้ามเป็นฟู้ดดี้อย่างที่เราบอก แล้วขอบอกที่เนี่ยไม่มีการจับเวลาค่ะ แต่มีปรับถ้าทานไม่หมดนะ
ไอติมเขาก็ใช้ไอติมแมกโนเลียเนาะ ก็มีหลายรสชาติมากค่ะ ตักเองก็ได้ บอกน้องพนักงานก็ได้ อันนี้ถ้าอยากได้อุปกรณ์เพิ่มก็มาขอได้จุดนี้หรือมาหยิบได้จุดนี้นะ ช้อนชามที่หนีบกรรไกรตัดเนื้อหมูต่างๆ แก้วน้ำ แล้วที่นี่ก็ใช้น้ำอัดลมที่แบบเปิดขวดโชว์เลยนะคะ ว่าจะอยากกินยี่ห้อไหนเนาะ หรือใครไม่อยากทานน้ำอัดลมก็ยังมีน้ำชามะลิเนาะ ชาเขียว แล้วก็มีพันธุ์ให้ แล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยนะคะ อันนี้ก็ทั้งหมดของเมนูในร้านที่ให้บริการ อันนี้เป็นโซนข้างนอกนะ ก็ใครชอบบรรยากาศ outdoor เขาก็เตรียมพร้อมได้เลย ก็น่าจะแบบ fulfill เนาะ
ตัดภาพไปที่เตาเหอะเราหิวแล้ว นี่ก็คือการปิ้งย่างพี่หมูของเรา โอ้โห จัดไปดิ สามชั้นค่ะ
ด้วยสับปะรด เอาไปปิ้งก็หอม โอเด้งก็เนื้อเด้งและควันขโมง นี่คือสุดยอดของไข่ตุ๋นภูเขาไฟ และตบท้ายด้วยกุ้งดองเกาหลี สดชื่นจริงๆที่จังบาร์บีคิวคิวคิว